เดี๋ยวทดสอบเสียงกันเป็นตานะครับผู้ชายครับต้องเสียงแข็งๆนะผู้ชายครับ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมทดสอบอีกครั้งหนึ่งผู้ชายครับ สู้ไม่สู้ ดูเสียงผู้หญิงจ๋า นี่ยังไม่ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับอีกครั้งผู้หญิงจ๋า ผู้ชายนั่งตัวตรงหรือไม่ ผู้ชายครับ ก่อนจะนึกได้ อย่าทานกินนะครับเลยครับผู้ชายครับ ผู้หญิงนั่งตัวงอใช่ไหมครับ อืมแสดงว่าอยากนั่งตัวตรง นั่งก้มหน้านะครับเดี๋ยวดีลูกโดนนะ รู้สึกว่าจะมีโรงเรียนสามโรงเรียนมาด้วยกันนะครับโรงเรียนบ้าน บ้านปากถ้ำนะครับปากถ้ำแล้วก็โรงเรียนบ้านสดสา แล้วก็โรงเรียนบ้านอะไรล่องซ่านนะครับโรงเรียนที่มาทั้งหมดอาจารย์สแกนแล้วนะครับก็โรงเรียนที่หน้าตาดีที่สุดก็คือล่องซ่านนะครับ หน้าหน้าตาดีไปทางป่าเขานะครับ หรือว่าเด็กบ้านนอกนะครับ ตอนนี้เรายังไม่แบ่งสีนะครับพระอาจารย์จะมาสีไหน จะมีพระอาจารย์ประจำกลุ่ม วัดแล้วก็มีค่ายอยู่นี่การเข้าค่ายต่างกับการเข้าคอกเข้าคอกนี่ อะไรเข้าคอก ควาย หรือว่า โคโบต้านะครับโคโบต้าเดินได้ก็คือควาย คอกเขาไว้ให้ควายเข้าค่ายเขาให้ใครเข้าครับคนเมื่อมีค่ายก็ต้องมีกฎของการอยู่ค่ายเรามาอยู่ค่ายตรงนี้มีพระอาจารย์เป็นพระวิทยากรคอยอบรมพวกเรา กฎหรือว่ามารยาทที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะมีก็คือมารยาทนะครับใครไม่มีมารยาทยกมือขึ้น มารยาทไม่มีหลายอย่างทุกคนไหว้เป็นหรือไม่นะครับ กฎระเบียบในการอยู่ค่ายนะฮะก่อนที่เราจะเข้าอยู่ค่ายเราจะเรื่องมารยาทก่อนนะครับ มารยาท เวลา อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเจอครูเราต้องทำยังไง ไหว้ใครไหว้ไม่เป็นลองไหว้ดูสิ อ่าทุกคนประนมมือขึ้นอ่าก้มลงเล็กน้อยก้มค้างไว้ค้างไว้ใครไม่ก้มสาธุขอให้ได้แฟนที่เหลือครับเป็นปัญหา นั่งแหม่ด้วยนะครับ อ้าวทำไมสวัสดีนะนานนะครับ เอาละเงยหน้าขึ้น ไหว้บางคนไหว้ไม่เป็นนี่ไหว้อย่างนี้ไหว้อะไรเนี่ยถ้า ไหว้ไม่เป็นเด็กเวลาผ่านพระผ่านเจ้าเนี่ยเดินผ่านก็ต้อง สวัสดีครับพระหลวงพ่อเดินผ่านครับหลวงพ่อเดินผ่านหลวงพ่อเดินผ่านทำยังไงครับหลวงพ่อเดินผ่าน หลวงพ่อเดินผ่านถอนสายบัวต้องสวยๆกว่านี้นะครับทีนี้หลวงพี่เดินผ่านครับหลวงพี่เดินผ่าน อืมหลวงพี่เดินผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้พระอาจารย์เดินผ่านครับ พระอาจารย์เดินผ่านนี่ว่านี่สวยครับ รู้สึกว่าชีวิตมีค่ามาสร้างกับพระสงฆ์แล้ว เอาไหว้ไหว้ไหว้สวยงามอืมนี่หลวงพ่อเจ้าวาดเดินผ่านครับทำไง หลวงพ่อเจ้าวาดเดินผ่านนะครับ ทีนี้หลวงตาเดินผ่านครับ หลวงตาเดินผ่านก็ต้อง ไหว้ ทีนี้คุณครูที่ลงโทษอย่างเบานะครับเบาที่สุดนะครับ เอาแล้วทีนี้กลับไปนั่งที่ทุกคนทราบไม่ทราบ เป็นกติกาที่ต้องทำร่วม ต้องทำร่วม นั่งตัวให้ มองมาข้าง ดูที่พระอา ไม่พูดไม่ โอ้ โอ้โอเคเสีย บางคนก็เลี้ยงเดี๋ยวดีฟังเพิ่มนะ นั่งตัวให้ มองมาข้างดูที่พระอาไม่พูดไม่ โอ้ โอเค หน้าตาไม่เหมือนฝรั่งเลยนะ มารยาทผ่านไปต่อไปนี้กฎ การอยู่ค่ายต้องทำร่วมกันใครไม่รักษากฎระเบียบที่พระอาจารย์วางไว้ให้เชิญกลับบ้านไปนะครับไม่ต้องรับวุฒิบัตรนะครับ
เอาผู้หญิงมาทางด้านนี้นะครับ เอาทั้งหมดขวาหัน ถอดรองเท้าตรงที่เรายืนแล้วขยับตัวไปด้านซ้ายมือ อย่ายุ่งกับรองเท้า เอาผู้หญิงอย่าเพิ่งถอดนะครับจัดเป็นสีแถวก่อน เอาเดี๋ยวเราจะรับอาหารเสร็จแล้วมารับน้ำเสร็จแล้วเดินเข้าไปเป็นแถว แถวตอนลึกก่อนนะครับแถวยาว โอเคนะครับผู้ชายเอาสีเขียวเดินก่อนครับ เอามาถึงแล้วอาหารวางไว้ตรงหน้าอย่าเพิ่งยุ่งกับอาหาร เดี๋ยวถ้ายุ่งที่วี
แก้วขวามือ
พีให้
แก้วขวามือ นั่งจานติดกันนะครับ
เอาแถวนี้ขยับด้านหน้านิดนึง
นั่งเขาชิดจานติดกัน
ปณิธานพุทธบุตรเจ็ดประการ
ปณิธานพุทธบุตรเจ็ดประการ หนึ่งอดทน สองขยัน สามประหยัด สี่ซื่อสัตย์ ห้ากตัญญู หกรู้วินัย เจ็ดห่างไกลอบายมุข
ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า พ่อแม่เหนื่อยยาก ลำบากกายาสงสารมารดาบิดาของเรา
ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณ
ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณ ที่ท่านการุณ จัดอาหารไว้ให้ พุทธบุตรซาบซึ้งน้ำใจ ต่อแต่นี้ไป จะทำความดีตอบแทน
เสียงยังไม่พร้อมนะครับเอาใหม่ พูดให้ฟังดังให้ชัดนะครับเสียงดังขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณอย่างนี้ที่ท่านการุณจัดอาหารไว้ให้พุทธบุตรซาบซึ้งน้ำใจต่อแต่นี้ไปจะทำความดีตอบแทน เอาให้ชัดนะครับเอาเอาใหม่ ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณ
ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณ ที่ท่านการุณจัดอาหารไว้ให้ พุทธบุตรซาบซึ้งน้ำใจ ต่อแต่นี้ไป จะทำความดีตอบแทน
กติกาในการรับประทานอาหาร
กติกาในการรับประทานอาหาร หนึ่งไม่ดังสองไม่หกสามไม่เหลือ
ไม่ดังไม่หกไม่เหลือถ้ามีเสียงดังนิด สัญญาณนกหวีด ดังขึ้นพวกเราหยุดทันทีช้อนวาง แล้วท่องกติกาใหม่ครั้งแรกให้ไปห้ารอบ การรับการอาหารนี่แหละห้ารอบมีเสียงคนหนึ่ง ท่องหมดครั้งที่สองมีอีกสัญญาณ สิบรอบกติกาใหม่สิบรอบครั้งที่สามมีอีก หยุดทานทันทีโอเค พร้อมแล้วทั้งหมด ทานได้ ขอบคุณก่อนครับ
สองไม่หก สามไม่เหลือ กติกาในการรับประทานอาหาร หนึ่งไม่ดัง สองไม่หก สามไม่เหลือ กติกาในการรับประทานอาหาร หนึ่งไม่ดัง สองไม่หก สามไม่เหลือ
นะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะเห็นกระเป๋านะครับเราจะเอากระเป๋าไปเก็บไว้ประจำที่ ผู้หญิง เอาไปเก็บไว้หรือเปล่า
เสียงดัง
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เดี๋ยวทานเองนะครับ